คน มีอะไรจะบอก บ้านฉันน้ำท่วม เดี๋ยวดูนะ โอ้ my god โอ๊ยฉันจะไปยังไงเนี่ย คน มีอะไรจะบอก บ้านฉันน้ำท่วม โอ๊ยฉันจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูนะ โอ้ my god แล้วคือรองเท้าฉัน <laughs> ฉันต้องใส่รองเท้าบูทอะทุกคน ลำบากว่ะ โอ้ย ฉันเดินตรงกลางได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันเปียกเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ โอ้ my god ถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทนี่คือเปียกเลยนะคะ นี่ มีทางน้ำไหลสิ โอ้ my god <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเข้าไป <sighs> อันนี้คือหน้าบ้านนะคะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เป็นผู้ประสบภัย น้ำท่วม <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวฉันต้องเดินกลับอะค่ะ คุณพระ อันนี้แค่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวจะพาไปดู หลังบ้าน เฮ้ย ดูสิทุกคนลำบาก คิดว่าขนาดเราน้ำท่วมแค่นี้เรายังลำบาก แล้วแบบคนน้ำท่วมบ้านทั้งหลังอะ ไม่จะลำบากขนาดไหน โห อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านนะคะ นี่ยังไม่ใช่หลังบ้านเรานะ อันนี้แค่ข้างบ้านนะ ที่จริงเป็นสระแบบขุดไปลึก พอสมควรนะคะ โอ้มีปลาไหมคะ มีปลาไหม <laughs> แล้วไงคะ เนี่ยดู อันนี้คือบ้านของคุณลุงนะคะ เนี่ยดูเขาทำคลองเขาไว้สิ ดูนะทุกคน อืม มีการแบบน้ำไหลมาสู่คลองจ้า น้ำตก โน่นโน่นน้ำตกอยู่โน่น น้ำตกไม่ตกนะ แล้วก็มีแบบนี่ น้ำไหลมาสู่คลองจ้า เอาจริงๆก็คือบรรยากาศดีนะ ฤดูฝนนี่คือน่าอยู่เลยอะ อากาศไม่ร้อน แต่ถ้าฤดูร้อนนะโห ทุกอย่างคือแบบ แห้งหมดเลยอะค่ะ ร้อนแบบเอาอะไรแบบรดน้ำยังไม่อยู่อะทุกคน นะบรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีเวอร์แต่ไม่ใช่บ้านเราไง <laughs> ไปเป็นหลังบ้านเรากัน อ่ะอ่ะอีกนิดนึง อันนี้คือ ป่าดงพงไพรและน้ำตก นี่ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนี้ไปให้คุณลุงเขาดูนะคะ ว่าเนี่ย ในน้ำตกอ่ะ มีมีน้ำแล้วนะ อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายด้วยนะ บรรยากาศดีเวอร์ อะไรจะดีขนาดนี้ บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเราเองค่ะ ป่าดงพงไพรไม่ต่างจากบ้านเมื่อกี้เลย นี่ไงที่เราบอก บ้านเรามีแม่น้ำเอาจริงๆเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะ ถ้าไม่มีสะพานข้ามน้ำเนี่ย แล้วจะไปข้างในได้ยังไงก่อน โอ้ย สวัสดี มีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้ไหม ฤดูฝนนะคะ ก็จะมีพวกแบบสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์มีพิษอะไรแบบนี้เยอะ เวลาเข้ามาเนี่ย สิ่งที่แบบต้องใส่มาตลอดเลยอ่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ ทุกคนขอโทษนะ <laughs> รองเท้าบูทค่ะ ไม่ใส่ไม่ได้นะคะ ทุกคนอันตรายมาก ศาลาจ้ะ ศาลาบ้านฉัน ศาลากินหมูกระทะ ถามว่ากินหมูกระทะบ่อยไหม เมื่อก่อนสร้างเสร็จใหม่ๆอ่ะบ่อยนะ แต่ตอนเนี้ย กินที่บ้านแล้วจ้ะ กินใกล้ๆห้องครัวนั่นแหละ ง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องขนไปขนมา บรรยากาศแบบนี้ เหมาะสำหรับนั่งกินกาแฟชิลๆ ด้วยสะพานไม้แบบนี้ home tour พอแล้ว home tour ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่จะมาบอกว่าฤดูฝนบ้านเรามีน้ำที่ไหลผ่าน เป็นคลองจากคลองเล็กๆ บ้านฉันมีคลองไง บ้านฉันมีคลองหลังบ้านไง คลองน้อยๆของฉัน เป็นไง เหมาะสำหรับทำคาเฟ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีงบ เรามีงบก่อน มีงบแล้วเดี๋ยวทำคาเฟ่ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ